สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมกฤษพลวิเวกชวินครับวันนี้เราไม่ได้อยู่ในสตูฮะวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านกูรูของเราหนึ่งท่านฮะแน่นอนท่านประจำเป็นกูรูประจำทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีครับวันนี้เรามาถึงสถานที่จริงเราจะมาพูดคุยนะฮะเจาะล้วงลึกชีวิตส่วนตัวและหลากหลายเรื่องราวที่อาจารย์ทำนะครับแน่นอนฮะวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านของท่านอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยกยี่สิบสาม
ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นเขาเรียกว่า
หาไม่ยากนะ
หาไม่ยากนี่ก็คือวูใหญ่มากประมูลจากที่ดินแล้วเนี่ยนะฮะน่าจะร้อยล้าน
ค่ะ โอ้ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
ครับผมวันนี้นะฮะขออนุญาตอาจารย์อาจารย์มีธุระไปไหนไหมครับวันนี้
ค่ะ ว่างเลยค่ะสำหรับคุณชาตินะคะสำหรับรายการ
โอเค
The Secret ค่ะ
ครับวันนี้บรรยากาศนะครับโดยรอบนี่คือเป็นเรื่องราวของหินโดยเฉพาะโอ้โหสวยงามนะในสิ่งที่อาจารย์สะสมด้วยแล้วก็วางไว้หลากหลายบางชนิดไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ ค่ะใช่แล้ว
บางชนิดมีหลากหลายรูปทรงคุณผู้ชม
ค่ะ
นะครับวันนี้เราจะมารู้จักอาจารย์แบบตัวตนเลยนะจริงๆอาจารย์ศึกษาเรื่องศาสตร์เนี่ยมานานเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆต้องบอกถ้าไปเรียนกันจริงๆจังๆเนี่ยนะคะ
อืม
ประมาณ สิบห้า ปี
อื
นะคะ
มครับ
ก็เริ่มต้นเลยอาจารย์ไปเรียนพวกพลังจิตนะคะที่นิวซีแลนด์มาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นมาเรียนศาสตร์ด้านการทำนายเนี่ยคือไปเรียนพวกไพ่ทาโร่นะคะ
ครับ อืมอืม ครับ ทำไมชอบอาจารย์
คือตอนนั้นเนี่ยมันมีศาสตร์เหล่านี้เป็นศาสตร์แปลกใหม่
อืม
นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นไพ่และเราเข้าถึงนะคะ
ครับ
เรารู้สึกเหมือน
อืมอืมครับ
เอ่อเข้าใจมันอะนะคะ
อ่าฮะ
เลยเลือกที่จะไปเรียน
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันต้องลาออกจากงานไปเลยเพราะว่า
อาจารย์ทำทำเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
ต้องไปเรียนที่อิตาลีนะคะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
อาจารย์ทำเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์ก็คือ้
โอ
ทำเกี่ยวกับเรื่องดูแลต้นฉบับหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กทั้งหลาย
โอ้แสดงว่าเรื่องหนังสือนี่สบายเลยอ่านแต่เด็กเลยใช่ไหมอาจารย์
นะคะ ค่ะ คือเป็นนักเขียนมาก่อน
แตกฉานมาก
แล้วก็ทำเป็นบรรณาธิการนะคะ
ครับ อืมครับผม
ทีนี้พอลาออกจากงานเพื่อนก็เลยบอกว่า
อือฮึ
ฉันว่าแกบ้าแล้วแหละ
อ้าว
นะคะ
โอ้อยู่บรรณาธิการเงินเดือนเยอะนะ
เรา เงินเดือนเยอะค่ะ ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทนะคะยกเว้น
ชัดเจน อุ้ยขนลุกสิ
ยกเว้นเจ้าของบริษัทแล้วเนี่ยคือเราเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว
ครับครับ
นะคะแต่ทีนี้ตัดสินใจลาออก เพราะว่าอยากจะเรียนเรื่องเอ่อไพ่ทาโร่ให้ลึกซึ้งนะคะ
อ่าฮะ อืม ครับ
นี่ต้องไปเรียนที่เวนิสกับที่โรม
โอ้ตายละ
ค่ะ นะคะ ในปีนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อจะไปเรียนอย่างเดียวนะคะ
ไปอยู่กับใครอ่ะ
ไม่มีญาติ
หรือ backpack เหรออาจารย์
ไม่มีญาติค่ะ ต้องไปไม่ถึงขนาด
เอ้าเหรอ
backpack นะคะ เพราะว่าก็กลัวเหมือนกันนะคะแต่ก็ไปอยู่โรงแรมแล้วต้องคูณเลยว่าคืนละ
ครับครับ
สามพัน บาท แบบถูกๆแล้วนะ
อุ้ยตายแล้วย้อนไปเกือบยี่สิบปีอุ้ยตายแล้ว
นะคะ อยู่หนึ่งเดือน ค่ะ
ครับ
อยู่หนึ่งเดือนเฉพาะค่าโรงแรม สามพัน
อ่าฮะ
นะคะ ต่อคืน
อืมอืมแต่เรื่องภาษาไม่ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมเพราะว่าเราเราเก่งเรื่องภาษาอยู่แล้ว
นะคะ ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าอย่างนี้เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยนะคะเราใช้ภาษาฝรั่งเศสกับอังกฤษนะคะ
ครับ โอ้
คือตัวเองเรียนจบศิลป์ฝรั่งเศส
โอ้ชัดเจนฮะ
นะคะ ก็เลยก็เลยยังไฟแรงอยู่นะคะยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าหลักสูตรที่เรียนมันชื่อจิตวิทยาการให้คำปรึกษาด้วยไพ่ทาโร่
อืม อืมครับ
นะคะ ทีนี้พอกลับมาก็ยังทำงานประจำอยู่อีกพักหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มเรียนศาสตร์อื่นๆ
อืมครับผม
นะคะ ทีนี้อาจารย์เนี่ยสนใจเรื่องตัวเลข
อืม
นะคะ
ครับผม
สนใจเรื่องตัวเลขก็เลย
อ่าฮะ
หาว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอยากจะเรียนเรื่องตัวเลขให้ลึกซึ้งนะคะ
ครับ
มันต้องเรียนอะไรนะคะ
อืม
นี่ก็มีว่าเรียนที่ออสเตรเลียมันจะมีหลักสูตรตรงเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเป็นหลักสูตรตัวเลขที่เกี่ยวกับพวก psychoanalysis คือดูบุคลิกภาพด้วยต่างๆนะคะใช้กับเรื่องของการรู้จักผู้คนให้ลึกซึ้งอะนะคะ
ครับ อือฮึ อืมอืมครับ ครับ
เลยไปเรียนที่ออสเตรเลียค่ะ
อ่าฮะ
นะคะ ทีนี้พอตั้งใจไปเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสามเดือน
อือฮึ ครับ ครับ
นะคะ ก็พอไปเรียนแล้วมันมีเวลาว่าง
อืมอืม
ทีนี้เวลาว่างเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ไปเดินเที่ยว
อือฮึ
มันจะมีร้านหนึ่งนะคะขายหิน
ครับ อ๋อ
ขายหินแต่ว่าตอนหลังจากตอนที่เราเรียนเรื่องตัวเลขจบเนี่ยค่ะร้านนี้ปิดทุกครั้งเลย
ครับ อือฮึ เอ้า
เพราะว่าเป็นช่วงตอนบ่าย
ช่วงเวลาใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ค่ะเป็นช่วงตอนบ่ายแล้วเราก็ไปยืนอยู่หน้า
ครับ
window ของร้านเนี่ยนะคะทุกวัน
อ่าฮะอืม อืม อืม
จนมีวันหนึ่งค่ะ มีคนเปิดประตูออกมาจับแขนเลย บอกว่าฉันเห็น
คุณมายืนทุกวัน
จูทุกวันเลยที่หน้าร้านเนี่ย
อ่าฮะโอ้ยตายละขนลุก
มาทำไมสนใจใช่ไหมอะไรต่างๆนะคะ
อ่าอ่า อ่าอ่าครับผม
พอเราบอกสนใจเขาชวนเข้าไปเลย
อือฮึ
นะคะ
ครับ
ชวนเข้าไปในร้านเลยแล้วก็บอกว่า งั้นเข้ามาดู
อืมอืมอืม
นะคะ ทีนี้เขาพาอาจารย์เข้าไปดูเลยร้านเขายาวมากเลยนะคะมีแต่หินอย่างเดียวเลย
อืม ครับ
ทีนี้พอเราสนใจเขาบอกว่าเราต้องเรียนเรื่องพลังก่อน
อือฮึ
อาจารย์เลยบอกว่าอาจารย์เคยเรียนเรื่องพลังจิตนะคะ
อืม
ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็เลยขอ
ครับ
test
อ๋อเหรออาจารย์
นะคะ ก็เป็นการบอกว่าเราเรียนอะไรยังไงต่างๆนะคะ
ครับครับ อ่าฮะ
หลังจากนั้นเลยแนะนำว่าเราควรจะเรียนหินบำบัด
อืม
นะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นก็มีตังค์ไม่เยอะนะคะ
อือฮึอือฮึ
ก็บอกเขาเลยว่าตอนเย็นทุกวันเนี่ยค่ะ หลังจากเรียนตัวเลขจบแล้วเนี่ยตอนเย็นเนี่ยไปเสิร์ฟอาหารร้านไทยนะ
อืม ก็ อ๋อ
นะคะ เพื่อที่จะมีรายได้นะคะเพื่อที่ได้มีรายได้ในการเป็นค่าใช้จ่ายเผื่อว่าอยากจะซื้ออะไรต่างๆนะคะ
หาหามันนี่ หามันนี่ ครับครับ อือฮึ ครับ
คนนี้เขาใจดีมากค่ะเขาก็เลยคำนวณว่าค่าใช้จ่ายในการที่อาจารย์จะต้องนั่งรถกลับบ้าน
อือฮึ
นั่งรถไฟกลับบ้านเนี่ยนะคะ
อืมอืม
แล้วตอนเย็นจะต้องนั่งรถกลับมาอีกรอบนึงเพื่อจะเสิร์ฟอาหารเนี่ย
ครับ
มันเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เพิ่มตังค์อีกนิดเดียวนะคะแล้วก็เรียนได้เลยนะคะ
อือฮึ อืม ครับ
ทีนี้อาจารย์เนี่ยตอนนั้นอาจารย์มีความสามารถในเรื่องของการทำเรกิบำบัด
คือ
อยู่แล้วนะคะ คือการบำบัดด้วยการใช้พลังนะคะ
โอ้ ครับผม
แล้วก็เขาเรียกเรกิบำบัด
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่เกี่ยวกับพวกเออเป็นร้านหมอนะคะ
ครับ
เป็นของหมอเลย
อือฮึ
แล้วก็เกี่ยวกับทำกายภาพทำอะไร
ครับครับ
แล้วเขาก็เขียนไว้ว่าเรกิบำบัด บังเอิญอาจารย์ไปถามเขาว่าเออเขารับทำเรกิใช่ไหมสอนหรือเปล่านะคะเขาบอกไม่สอนแต่กำลังหาช่างอยู่หา
อืมอืมครับผม
therapist ที่จะทำเรกิอยู่
อืมอืม
เลยคุยกับเขาว่าเราเนี่ยเคยเรียนนะเขาเลยให้เราทำให้เขาดูนะคะ
อือฮึ ครับ
กับลูกค้าจริงๆ บังเอิญว่าลูกค้าคนนั้นนะคะมีปัญหาเยอะแล้วก็
อาอ่าครับ
พอเราทำเดินพลังทำเรกิบำบัดให้เขาเขาหลับ
อืมอืม
นะคะ
อืม
ก็เลยมีการจ้างกันเกิดขึ้นนะคะ
ครับโอ้โหดวงดีจังเลย
อาจารย์เลยได้เรียนหินบำบัดแล้วก็มีรายได้พิเศษคือทำเรกิบำบัด
ครับ
ซึ่งรายได้ดีกว่าการเสิร์ฟอาหารร้านไทยอีกนะ
โอ้เห็นภาพเชียว
ตอนนั้นหนึ่งชั่วโมงเสิร์ฟอาหารเนี่ยนะคะสิบสิบเหรียญ
ครับครับ อือฮึ
สิบเหรียญออสเตรเลียนะคะ แต่ทำเรกิเนี่ยประมาณสี่สิบห้านาที
อ่าครับผม อืม
ได้ห้าสิบเหรียญ
โหชัดเจน
นะคะ
ก็เลยเป็นที่มา
เลยเป็นที่มาว่าได้เรียนได้เรียนหินบำบัด
อืม
แล้วก็ได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะเราก็เลยเรียกว่าพระเจ้าจัดสรรนะคะยังคงอยากให้เราเรียนแล้วแหละนะคะ
ครับผม อืมครับ ครับ
อาจารย์เลยเรียนหินบำบัดที่นู่นเลยอยู่ต่อจากสามเดือนที่ต้องเรียนตัวเลขนะคะ
กลายเป็น
กลายเป็นสี่เดือน
โอ้
นะคะ เลยใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ
ครับ อือฮึ
เรียนทั้งตัวเลขด้วยนะคะ
อือฮึ
มันชื่อเอ่อตัวเลขเนี่ยนะคะพอมันเป็นเลขสากลเนาะอาจารย์ตั้งชื่อว่า
ครับ อืมครับ
เลขศาสตร์รหัสลับไคโร
โอ้โหน่าสนใจคุณผู้ชม
นะคะ นั่นแหละทีนี้ตัวเลขต้องบอกว่าเรียนจริงจังมากเลยนะคะ
อือฮึ อ่าอ่าครับ
หินบำบัดก็เรียนจริงจังมากเลย
โอ้โหได้คู่เลย
พอกลับมาเมืองไทยเลยได้
อือฮึ
ได้ศึกษาหาความรู้เรื่องเหล่านี้เพิ่มเติมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เขียนหนังสือ
อืมครับทีนี้ต้องถามว่าระหว่างอ่าตัวเลขกับเรื่องหินเนี่ยล้วนแล้วคือมันคล้ายคลึงกันไหมอาจารย์ต้องถามอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ เอ่อไม่คล้ายเลยนะคะคือ
ครับครับ
หินเนี่ยเป็นอุปกรณ์แล้วเป็นหินเป็นก้อนๆนะคะแล้วก็ทีแรกเราเรียนเรื่องหินบำบัดเนี่ยนะคะคือเอามาบำบัดสุขภาพผู้ป่วยนะคะ
อืม ครับ ครับ อือฮึ
ผู้คนต่างๆบำบัดสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็บำบัดสุขภาพคนอื่นนะคะความเครียดอะไรต่างๆเนาะ
ครับ อืมอืม
แต่ว่ามันจะมาใกล้เคียงกันได้ตรงนี้ คือตัวเลขนี่คือต้องรู้วันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็รู้เรื่องดวงดาว
อืมครับผม ครับครับ
ทีนี้พอคนนี้เรารู้วันเดือนปีเกิด รู้ดวงดวงดาวแล้วรู้ดวงชะตาของเขา
อือฮึ ครับ อืมครับ
ก็จะมีการถามกันว่า แล้วเขาจะป่วยเป็นอะไร หินก้อนไหนที่จะส่งเสริมดวงชะตาเขาได้นะคะ
อืม ครับ
อันนั้นแหละ
ครับผม
อันนี้ก็เลยนำมาลิงก์กันได้
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าใครมาดูกับอาจารย์คือได้สองอย่าง
ใช่ค่ะ
ที่มันสามารถลิงก์กันได้ต้องถามว่าเลขคือปกตินี่คือมันคือสัตตเลขไหมอาจารย์เหมือนสัตตเลขหรือเปล่าไม่ใช่นะอาจารย์
ค่ะ ไม่ไม่ใช่ ไม่เหมือนเลยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ
ครับ
ดวงไทยเนี่ยอย่างสัตตเลขที่ว่าหรืออะไรเป็นดวงไทยเป็นเลขไทยนะคะ
ครับครับ อ๋อครับผม
ดวงดาวก็จะผิดกัน
อืมอืมครับครับ
นะคะทีนี้เลขศาสตร์รหัสลับไคโรก็จะผิดกันนะคะ
อือฮึ
เลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ใช่อาจารย์พลูหลวง ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านเลขศาสตร์ของไทยแล้วเนี่ยนะคะ
อ่าอ่าครับครับครับ
อาจารย์คิดว่าอาจารย์เป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ไปเรียนมานะคะ
อ่าฮะ อืมคือคือกำลังบอกว่าอ่าศัพท์เนี่ยเลขวิญญาณเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมผมเข้ารายการมา สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยพอมาเจออาจารย์เริ่มมีคำว่าเลขวิญญาณเลขรหัสชีวิตเพิ่งเคยเจอกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์
ใช่ ค่ะนะคะ
ครับผม
คือต้องบอกว่าเลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ยเป็นการคิดคำนวณวันเดือนปีเกิดของเราให้ออกมาเป็นตัวเลขไทย
อืม ครับ อ๋อครับผม
นะคะพอเออเป็นเป็นเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยเลขเหล่านี้ค่ะ
ครับ
มันจะมีดวงดาวกำกับ แล้วเราก็จะแยกเป็น
อืมครับ
personal number คือเลขตัวเราเองนะคะ เลขชีวิตของเรา
อือฮึ ครับครับ
กับเลขวิญญาณ
อืมอืมครับผม
นะคะ สองตัวรวมกันเรียกเลขรหัสชีวิตนะคะ
อืมครับผม
ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าตอนอาจารย์นำมาเขียนหนังสือถ่ายทอดให้คนอ่านเนี่ยนะคะ
ครับ อืมอืม
ในประเทศไทยก็ยังไม่มี
คือกำลังบอกว่าเป็นคนปฏิวัติเรื่องนี้เลยโดยตรงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ และนำนำตัวเลขเหล่านี้มาใช้นะคะ
ครับ อือฮึอือฮึ
ตอนแรกที่เขียนหนังสือเรื่องเอ่อถอดรหัสชีวิตจากเลขวิญญาณนะคะ
ครับครับ
สำนักพิมพ์เนี่ยก็ไม่กล้าพิมพ์ให้สำนักพิมพ์
คือไม่เก็ตใช่ไหมไม่เก็ตในสิ่งที่เราคิดใช่ปะเอาละสิ
ใช่ ค่ะเขาบอกว่าเปลี่ยนได้ไหมล่ะคำว่าเลขวิญญาณเนี่ย
อ่า ครับ
เออมันดูน่ากลัวมันดูเหมือนผีจังเลยนะคะอ่า
เฮ้ยคนไทยแบบมันจะเฮ้ยมันเซนซิทีฟเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์ครับผม
ค่ะนะคะแต่จริงๆไม่รู้ว่าจะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรไงค่ะเพราะว่ามันชื่อ
อืม
soul number มัน
โอ้ยที่ผมขนลุกนะ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องเลยต้องเรียกว่าเลขวิญญาณ
ครับครับ อืมอืม
พอหลังจากนี้อาจารย์ก็สอนนะคะ
ครับ
ก็ถ่ายทอดลูกศิษย์ไปเยอะมากทีเดียวนะคะเลยต้องจำไว้เลยว่าถ้าใครใช้ตัวเลขแล้วก็เรียกว่าเลขวิญญาณ
อ่าฮะ อืม
เลขรหัสชีวิตนะคะเลขชีวิตเลขอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์แน่นอนนะคะอาจจะมาเรียนด้วยตัวเองหรือว่าอ่านหนังสือก็ตามเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนนั้นประเทศไทยยังไม่มีไงคะ
อืม ครับ อืมครับผม อ่าฮะ ครับ คือต้องบอกว่าอาจารย์ดังบอกว่าคือเรียกว่าฟรีทีวีรายการทุกรายการนี่ไปมาหมดแล้ว
ใช่ไปมาหมดแล้วค่ะ
คิดว่าตอนนี้ณตอนนี้คือเราถึงจุดสุดๆหรือยังอาจารย์
เอ่อก็ ต้องเรียกว่าสูงสุดคืนสู่สามัญนะคะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะเอ่อ
อ๋อครับผมอ่าชัดเจนฮะคุณผู้ชม ครับ
เราอาจจะอยู่ในหนึ่งในสิบของของนักพยากรณ์นะคะที่ที่ถือว่าโดดเด่นในประเทศไทยอะนะคะแต่ว่า
อ่าครับผม อืม ครับครับ
ทุกวันที่เราสอนคนอื่นเข้าไปเนี่ยนะคะเราก็ยังต้องมีลูกศิษย์ที่จะต้องเขาขึ้นมาโดดเด่นนะคะเราก็คืออยู่ยังไงก็ยังต้องอยู่บนนั้นน่ะนะคะ
อือฮึ อืมครับ ครับก็คือเราเป็นอาจารย์อาจารย์ก็คืออาจารย์นั่นแหละเนาะชัดเจนคือไม่แปลกใจคุณผู้ชมตั้งแต่เข้ารายการไม่รู้ว่าอาจารย์มาเป็นเป็นบรรณาธิการมาก่อนก็เลยมองว่าหนังสือสี่สิบกว่าเล่มที่อาจารย์สามารถเขียนได้นี่นี่คือเขาเรียกว่าอยู่กับตัวหนังสือมา
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรณาธิการนี่ก็ต้องตัวหนังสือทุกอย่างเนี่ยเราเราเราต้องตีแตกเลยนะครับเขียนง่ายไหมอาจารย์เขียนหนังสือ
ค่ะ ก็ถ้าถ้าเป็นอาจารย์ก็คงคิดว่าง่ายนะคะแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้
ผมนี่จะโอ้มีความใฝ่ฝันตอนเรียนโอ้โหมันจะ
ค่ะ อยากเขียนใช่ไหมคะ
ขึ้นไม่เป็น อยู่ในหัวปั๊บเขียนไปหน้าเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องมีเทคนิคและเทคนิคใช่ไหมอาจารย์
ใช่คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์จะบอกทุกคนเสมอว่าถ้าอยากเขียน
ครับผม อืม
คิดอะไรได้ให้เขียนไว้ก่อนนะคะแต่บางคนที่เขียนไม่ได้คือว่า
อืมครับผม
คิดแล้วกลัวว่ามันจะขึ้นไม่สวยมันเกลาไม่สวยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคิดคำไม่ได้จริงๆแล้วเขียนไปเลยค่ะวิธีที่ง่ายที่สุดคือเขียนเหมือนเราเล่าให้คนอื่นฟัง
อ๋อครับผม ครับครับ อือฮึ คิดอะไรเราเขียนไปก่อน
ใช่นะคะ
อืมครับผมชัดเจนฮะวันนี้เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่บางอย่างที่เราไม่รู้ทีนี้ เขาเรียกว่าตั้งแต่เข้ารายการกันมาเนี่ย
ค่ะ
เลขรหัสหรือเลขวิญญาณเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยสัมผัสสัมผัสกับคุณผู้ชมนะแต่ว่าวันนี้ขอตัวเองแล้วกันไหนๆมาบ้านนะฮะบ้านนี้มาแล้วขนลุกฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าที่นี่เจ้าที่แรงนะ
ก็มีของดีอยู่เยอะนะคะ
ครับต้องไหว้ก่อน
ค่ะ
ผมฮะอยากรู้ว่าตัวเอง
บอกว่าเดือนปีเกิดมาเลยค่ะ
อ่ะยี่สิบสี่วันพฤหัสที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
หกเจ็ด
สองพันห้าร้อยยี่สิบครับ
ค่ะสองพันห้าร้อยยี่สิบเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะคะ
อ่ะถูกต้องครับอาจารย์
ยี่สิบสี่
เกิดเวลาเช้าๆ
เอ่อยี่สิบสี่เดือนกุมภานะคะ
ครับยี่สิบสี่เดือนสอง
แปด หกสิบสี่เป็นห้าดังนั้นต้องบอกว่ารหัสชีวิตคือหกทับห้า
ครับ อุ้ยแสดงว่าผมอ่านหนังสืออาจารย์แล้วผมคิดถูก
นะคะ ถูกใช่ไหมคะ
หกทับห้าครับอาจารย์
ค่ะ นะคะรหัสชีวิตคือหกทับห้านะคะ
ครับ
หกกับห้าเนี่ยเป็นเลขขัดแย้งกันเอง
โอ้ตายแล้ว
นะคะดังนั้นต้องบอกว่าดวงชะตาแบบนี้คือ
ครับ
ตัวเองขัดกับตัวเอง
ครับ
นะคะ ข้อดีก็คือว่ามันมีดาวอยู่สองดวงนะคะก็คือหกเนี่ยที่ทำให้คุณชาติได้ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนะคะศิลปะบันเทิง
อืมอืม ครับ
entertainment ทั้งหลายเนี่ยเหมาะกับเรานะคะ
ครับ
เพราะว่าเลขหกคือเลขที่เป็นตัวเราเองนะคะ
อ่าครับผม ครับครับ
เราเหมาะที่จะทำอาชีพแบบนี้เป็นคนมีเสน่ห์ดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่เลขห้าเป็นเลขของอนาคตนะคะเป็นเลขวิญญาณที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนอื่นๆเนี่ย
อืม อืม
จริงๆเลขห้าเป็นดาวการเงิน
ครับอ๋อครับ
นะคะ ถ้าถามว่ามีตังเยอะไหมจะรวยไหมเนี่ยเงินจะเข้ามาไม่ขาดเลยนะคะ
ครับ
แต่เนื่องจากเลขหกกับเลขห้าขัดแย้งกันเนี่ยนะคะ
อือฮึ
พอจะรวยมันจะยั้งยั้งเอาไว้ มันจะไป
โอ้ตายละ
แบบ
ไม่สุด
ไม่ไม่ที่สุดนะคะ มันจะยั้งยั้งเอาไว้ตลอดเวลาเลย
อือฮึ ครับ
ยั้งเพราะเราเอง นะคะ
อืมครับผม
บางทีเนี่ยจังหวะโอกาสเวลามันมาแล้วนะคะ
อือฮึ
เราคิดเยอะไป
อืม
เราจะคิดว่า เอ๊ะ มันจะทำดีหรือไม่ดีนะคะลองดูก่อนแล้ว
อืมอืมครับครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเหลือครึ่งเดียวนะคะแต่พอบางทียังไม่ถึงเวลานะคะ
อืมครับผม อือฮึ
เราเกิดอยากที่จะทุ่มสุดตัวอะไรเงี้ยนะคะมันก็ใช่
ก็แป๊ก
มันก็แป๊กเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องต้องมีคู่คิดที่ดีถึงจะได้นะคะต้องเจอวันที่ดีปีที่ดี
โอ้โหฮะ อือฮึ เปลี่ยนเลขได้ไหมอะ เปลี่ยนเลขได้ปะ
เกิดใหม่
อ๋อเหรออาจารย์
<laughs> นะคะเพราะวันเดือนปีเกิดเนี่ยมันมาติดกับบุคคลมาแล้วนะคะ
โหเครียดเลย อือฮึอือฮึครับผม
เราเกิดมาเรามีวันเดือนปีเกิดเหล่านี้มาติดตัวเรามาอยู่แล้ว
อือฮึ
เป็นรหัสชีวิตที่เป็น mark เลยอะนะคะ
อืมครับผม
ทีนี้ดวงคุณชาติเนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจากเลขหกเป็นศัตรูกับเลขห้านะคะ
ครับ อืมอืม
ปีนี้ค่ะ สองพันสิบสามเป็นเลขหก
ครับ อืม
นะคะ เท่ากับว่าปีนี้ขัดแย้งกับเรา
อืมตายแล้ว
นะคะ ถ้าถามลึกลงไปว่าขัดแย้งเรื่องอะไรนะคะ
ครับ
อาจารย์จะบอกว่าเรื่องการเงิน
อืม
นะคะ
ครับ
ขัดแย้งกับเรื่องการเงินเลยทำให้อย่างนี้ค่ะเงินไม่ค่อยเหลือเก็บ
อืม
มีรูรั่วทางด้านการเงินเยอะ
อืมชัดเจนนะ
นะคะ อุดรูนี้จะเจอรูนั้น อุดรูนั้นจะเจออีกรูนึง
อุ้ยตายแล้ว อืมครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีทางมาของเงินที่ได้มาแต่ก็จะหมดไปมีการมีการรั่วออกไปเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ครับ อือฮึ แก้ไข
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะแก้ไขต้องใช้หินที่อุดรูรั่ว
โอ้ยตายแล้ว อือฮึ
นะคะเรามีหินลาพิสลาซูรีนะคะ
ครับ
ที่อุดรูรั่วทางด้านการเงินนะคะ
ครับผม
อันนี้แหละคือเรื่องพลังหินที่นำมาใช้
นี่เหรออาจารย์
นะคะ อ้าว นี่แหละ อันนี้แหละค่ะนะคะ นะคะ
<laughs> นี่ฮะ
อันนี้คือลาพิสลาซูรีนะคะเห็นไหมคะ
นี่แหละ ครับผม
พอทำเป็น
ใส่ไปตลอดใช่ไหม
ใช่นะคะ ต้องใส่ติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับนี่ฮะ
เนี่ยค่ะ ขอเป็นของคุณผู้ชายเห็นนะ เป็นเลดขึ้นมานะคะ
ครับ เป็นเลทฮะคุณผู้ชมเนี่ยฮะใครสนใจก็โทรมาหาอาจารย์ได้อย่างที่บอก
ค่ะ
อาจารย์แล้วทีนี้ทำไงฮะถ้าถามว่าตอนนี้คือเนี่ยอย่างเร็วๆเนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องงานเนี่ยมีปัญหามากแล้วเราก็นอนไม่หลับมาละเครียดแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะมีทางออกที่ดีไหมอาจารย์
ถ้าทางออกของดวงชะตานะคะกับทางออกว่าเราเครียดแล้วเราจะหายยังไงก่อนนะ
อืมอืม ครับครับ
เราจำเป็นจะต้องทำให้ตัวเองไม่เครียดก่อนนะคะมันจะได้มีสติแล้วก็จะได้เผชิญหน้ากับปัญหาได้นะคะ
อืมครับ ครับ
ต้องใช้อเมทิสก่อนนอนทุกคืนนะคะ
อืม อ่าครับผม
วางไว้บนหน้าผากหรือใส่ติดตัวเลยก็ได้นะคะ
อเมริสีม่วง
อเมทิสเป็นสีม่วง
ครับ ครับ
นี่ค่ะก้อนอย่างนี้เลยก็ได้นะคะนะคะ
นี่ฮะตรงนี้ฮะคุณผู้ชม
แต่ก้อนอย่างนี้วางบนหน้าผากไม่ได้ มันจะใหญ่ไป
<laughs> หนักโอ้พังฮะหน้าผากยุบฮะเออ
นะคะ นะคะต้องใช้เป็นชิ้นเล็กๆวางบนหน้าผากนะคะ
ครับผม
ก่อนนอนก็จะได้หายเครียด
อือฮึ อืมครับผม
นะคะ ตื่นเช้ามาจะได้สดชื่น แล้วก็มีกำลังกายกำลังใจในการที่จะ
อือฮึ
คิดแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าจะถามว่าแล้วจะแก้ยังไงนะคะ
อืมอืม
บางทีพลังเราไม่พอถูกไหมคะ
ครับ อือฮึ
เรารู้สึกว่าเราใช้สติปัญญาอะไรต่างๆ แก้ไขเนี่ยมันอาจจะยังไม่
ครับ
work เท่าไหร่นะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีปัญหากับใครต้องบอกวันเดือนปีเกิดคนนั้นให้อาจารย์ทราบ อาจารย์ก็จะได้ดูว่า
อืม ครับ
แล้วเราจะจัดการกับคนนี้ได้อย่างไร มันจะชนะเขาไหมอะไรต่างๆนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้ามีปัญหาเรื่องเงินนะคะนอกจากอุดรูรั่วของตัวเองแล้วเนี่ยอาจจะต้องนำหินอย่างนี้
อืม ครับ
อันนี้คืออาเกต
ครับผม โอ้ใช่ฮะอันนี้สวยมากเลย
นะคะ อาเกตที่จะตั้งบนโต๊ะทำงานได้แล้วก็ช่วยให้คนแวดล้อมเราอะค่ะ
ครับ ครับ
เชื่อฟังเราเชื่อมั่นเชื่อถือในตัวเรามากขึ้น
อือฮึ อืม
เราพูดอะไรแล้วก็จะได้เอ่อเขาเชื่อถือนะคะแต่มันมีหินอีกอันหนึ่งนะ
ครับ อือฮึ ครับผม
ที่เหมาะสำหรับคนซึ่งอย่างเช่นว่าเรามีคดีความ
อ่าอ่าครับอาจารย์
หรือเราต้องไปพูดจาเจรจาแล้วหวังผลว่า
โอ้อาจารย์ขอเลยฮะ
ชนะนะคะนึกออกไหม
ชัดเจนฮะขอยืมก่อนเลยฮะ
ต้องต้องชนะอย่างเดียวเนี่ยนะคะต้องใช้มาลาไคต์
ครับ มาลาไคต์
ค่ะ
มาลาไคต์
เดี๋ยวเดี๋ยวได้หยิบให้ดูมาลาไคต์จะเป็นสีเขียว
อ่าครับผมอาเสกมาเลยฮะน้องๆฮะอยู่ในบ้านของกูรูแล้ว
เอ่อ คุณชาติเคยสังเกตนะคุณชาติชอบมาลาไคต์
ถูก
นะคะ
ใช่อาจารย์
ในช่วงนี้คุณชาติชอบมาลาไคต์
ใช่ใช่ คือที่ผมจะพูดตลอดอาจารย์เข้ารายการเนี่ย
เราเชื่อว่า หิน หินเลือกเรา
คือ
ไม่ใช่เราเลือกหิน
เข้ารายการผมจะเนี่ยผมจะพูดถึงหินสีเขียวเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบชอบชอบตลอดมันเป็นเซนส์ยังไงไม่รู้อ่ะ
ค่ะ วางอยู่วางอยู่เยอะแยะเนี่ยแต่คุณชาติจะชอบอันนี้จริงๆแล้วค่ะ
ครับผม ใช่ใช่อุขนลุก
พลังของหินน่ะนะคะ อาจจะกำลังเรียกเรา
อืมครับ
ว่า เออให้เลือกฉันเถอะ
อือฮึ
หยิบฉันขึ้นมาเถอะ เพราะว่าเธอนั่นแหละกำลังจะต้องใช้
อือฮึ ต้องใช้
ต้องการมัน
โอ้ยขนลุกคุณผู้ชมฮะ
นะคะ ดังนั้นอย่างที่ว่าทุกคนควรมีหินหลากหลายนะคะ
อืมอืมครับผม
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าช่วงไหนเราจำเป็นจะต้องใช้อะไร
อืม ครับผมโอ้ขนลุกมากวันนี้
นะคะ เราอาจจะในช่วงหนึ่งแล้วก็บางทีเรา
ครับ
เอ๊ะ เราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องใช้หินก้อนนี้
อือฮึ อืมอืมครับ
ทำไม ตอนนี้คิดถึงแต่หินก้อนนี้อย่างเดียวเลยนะคะ
ครับผม อือฮึ
นั่นแหละ เป็นเพราะว่าช่วงนั้นเราต้องการอ่ะ
ครับผม
เขาจำเป็นจะต้องบำบัดเราอะไรต่างๆนะคะ
อืมอืมครับ
บางทีเราเนี่ยนะคะ
ชัดเจนฮะ
เอ่อหินเนี่ยรู้รู้เรื่องของเราก่อนที่เราจะรู้นึกออกไหมนะคะ
อืมก้อนนี้เลย ชัดเจน เนี่ยฮะคุณผู้ชมถ้าเอาเทปย้อนมาประมาณเดือนหนึ่งนะ
ใช่ค่ะสองสามครั้งคุณชาติหยิบ
ผมจะพูดถึงเนี่ยอ่ะสองสามครั้งเนี่ย
หยิบตลอดเลย
มัน มันไม่ใช่เส้นนี้มันจะมีอีกเส้นหนึ่งที่เม็ดใหญ่กว่านี้ที่มันจะโดนตาผมทุกครั้งเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะแต่เส้นนั้นมีมีมีคุณผู้ชมทางบ้าน ซึ่งคุณชาติหยิบนั่นแหละค่ะ สั่งซื้อไปแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
คือจะเป็นก้อนนั้นที่ใหญ่กว่านี้ประมาณเท่าหนึ่งที่ผมจะจับตลอดคุณผู้ชม
สีจะเขียวกว่านี้นะคะค่ะ
ใช่ใช่อาจารย์อุ้ยชัดเจนขนลุกเลย
ค่ะนั่นนะคะ
นะฮะนี่เขาเรียกว่าเรื่องราวของหิน
ใช่นะคะแล้วเราก็เชื่อเสมอว่า
นะฮะ ครับครับ
บางทีเนี่ยหินเลือกเรานะคะเขาเขาพยายามอยากจะบำบัดเรา
อือฮึ
ทั้งทั้งที่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะมีปัญหา แต่ว่าคลื่นพลังของหินเขาทำงานก่อนแล้วไงคะ
ครับ อืมครับผมชัดเจนคุณผู้ชมนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเรื่องราวของหินเดี๋ยวช่วงนี้
นะคะ
นะครับเราจะพักเบรกสักครู่ฮะแต่ว่าคุณผู้ชมใครที่สนใจเรื่องหินต่างๆวันนี้เรามาบ้านของกูรูอันดับหนึ่งของประเทศเรื่องราวของหินวันนี้เราจะมีภาพหินต่างๆที่อาจารย์สะสมไว้ใครที่สนใจหรือว่าคุณจะเข้ามาดูที่นี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยกยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ
เข้ามาในซอยได้เลยนะครับสามารถโทรมาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอทีนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องราวของหินเบรกหน้ามันจะมีเรื่องราวของวันพฤหัสนั่นคือหมากรุกเปรูที่สามารถรู้อดีตชาติได้อย่างไรผมขอลิงก์เรื่องที่ผมกำลังกังวลใจอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้
ใช้หมากรุกในการดูอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะอาจารย์ให้สิทธิ์อย่างนี้เลยคุณชาติไหนๆมาถึงบ้านแล้วนะคะให้หยิบหินด้วย
อ่าครับ ครับ ครับได้ฮะอาจารย์โอ้โหตายแล้ว
นะคะหยิบหินเพื่อจะทำนายให้ด้วยนะคะหยิบหมากรุกด้วยค่ะจะได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ
ครับผม คือขนลุกมากคือกำลังบอกว่าตอนนี้ผมกำลังประสบปัญหาที่หนักมากมันพูดไม่ได้
ค่ะ
กำลังที่จะไปพูดเรื่องคดีเกี่ยวกับราชการเลยแหละ
อืมนะคะ
มันหนักอกอยู่ตอนนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งนอนไม่หลับคือตั้งแต่วันที่เกิดปัญหานอนไม่หลับนอนร้องไห้เกิดมาในชีวิตไม่เคยร้องไห้คุณผู้ชมเครียดมาก วันนี้ก่อนเข้ารายการมาเจออาจารย์ผม
อเมทิสไปแล้ว
นิมนต์อเมทิสปะที่หน้าผากแล้วจริงๆวันนี้คือน้องๆทุกคนเห็นมาเศร้ามากคือกระบอกคือคุยไปนี่มันเครียดเรื่องเนี้ย
<laughs> ชอบ
มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเราอ่ะ
อ่านะคะใส่ใส่ติดตัวไว้ก่อนเวลาไปพูดกับใครจะได้ชนะ
เออบางที เนาะบางทีการทำธุรกิจเพื่อนฝูงนี่ก็มีความสำคัญ
นะคะ ใช่ค่ะ
หลากหลายเรื่องราวคุณผู้ชมนี้มาถูกต้องแน่เบรกนี้เดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเรื่องราวของหมากรุกเปรูที่สามารถรู้อดีตชาติได้อย่างไรและจะลิงก์กับหินจับหินเหรออาจารย์
อ่าให้หยิบหินเพื่อทำนายด้วยนะคะ
โอเคครับช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับ